จัดเต็ม Phangnga Bay SUP Fest สองพันยี่สิบสี่ ตอกย้ำพังงาเมืองแห่ง Surf Town การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพังงาร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกะไหล ชมรมกีฬากระดานจังหวัดพังงา ชุมชนท่องเที่ยวบ้านสามช่องเหนือ วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดพังงา อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรม Phangnga Bay SUP Fest สองพันยี่สิบสี่ Season สอง ขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ บริเวณท่าเรือท่องเที่ยวชุมชนบ้านสามช่องเหนือ ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาค่ะ สำหรับงาน Phangnga Bay SUP Fest สองพันยี่สิบสี่ Season สอง จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และสร้างบรรยากาศท่องเที่ยวพังงาช่วงกรีนซีซั่นไตรมาส สาม โดยการแข่งขันนั้นมีเวทีเสวนาเรื่องกีฬาพายซับบอร์ด ต่อด้วยการแสดงดนตรีของศิลปินแรปเปอร์ปักษ์ใต้ชื่อดัง บังซีดแอนด์เฟรดดี้วี ซึ่งสร้างความมันให้กับผู้ร่วมงานหน้าเวทีชาวต่างชาติที่ขาใส่เฝือกยังออกลีลาตามเพื่อนอย่างสนุกสุดมันเลยล่ะค่ะ
นายอุทิศ ลิ่มสกุล
ผู้อำนวยการ ททท.พังงา กล่าวว่าการจัดกิจกรรม Phangnga Bay SUP Fest สองพันยี่สิบสี่ Season สอง เป็นการจัดกิจกรรมต่อเนื่องจากปีที่แล้ว เพื่อสร้างบรรยากาศท่องเที่ยวพังงาช่วง Green Season ไตรมาส สาม แล้วยังเป็นการกระจายการท่องเที่ยวจากพื้นที่หลักไปสู่พื้นที่รอง ที่สำคัญยังเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของจังหวัดพังงา ในการเป็น Surf Town พร้อมได้เปิดเส้นทางกิจกรรมกระดานยืนพายและกิจกรรมพายเรือใหม่ให้บริเวณบ้านสามช่องเหนือ โดยกำหนดกิจกรรมให้มีการแข่งขันพายซับบอร์ดและเรือคายักสามประเภท การพายระยะทาง ห้า กิโลเมตร จำนวน สอง รุ่น การพายแบบสปรินต์ใช้ความเร็วเส้นทาง สองร้อย เมตร จำนวน หนึ่ง รุ่น แบบแรลลี่ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร โดยมีเกมระหว่างการแข่งขันแบบหาสัญลักษณ์ระหว่างทาง จับเวลาและระยะทางเพื่อจูงใจให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันได้วางแผนเข้าร่วมกิจกรรม และเพิ่มความท้าทายในเกมการแข่งขันค่ะ นอกจากนี้การจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ เก็บขยะระหว่างพาย เพื่อนำขยะขึ้นมาบนฝั่ง และนำมาแลกของที่ระลึก จัดให้มีคลินิกให้ความรู้กับผู้ที่สนใจในกีฬายืนพาย เรือพายแบบคายัก จัดให้มีกิจกรรมการเรียนการสอน วิธีช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล การปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยการฝึกให้กับยุวชนของชุมชนและผู้ร่วมกิจกรรมอีกด้วยค่ะ